คุณทักษิณอาจจะคิดว่าโอเคผมเขาก็ให้คุณเฉลิมแล้วตอบแทนแล้ว วันที่คุณเฉลิมอยากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเขาก็ให้คุณเฉลิมเป็นรัฐมนตรี
อืม
เออ
มหาดไทยแล้วแล้วในวันนี้เนี่ยคุณเฉลิมสุขภาพไม่ดีเขาก็ยังให้ปาร์ตี้ลิสต์คุณเฉลิมคือต่างคนต่างก็มองคนละมุม
เออ เออใช่ใช่ใช่
ก็เลยเป็นที่มาของมีความรู้สึกว่ากูตอบแทนบุญคุณมึงหมดแล้วแต่เฉลิมมีความรู้สึกกับบุญคุณของกูมึงตอบแทนไม่หมดยังไงก็ตอบแทนไม่หมดที่มึงมีวันนี้ได้มึงรวยขึ้นมานี้เพราะกูอะไรเงี้ย
เออ เออ
เพราะคุณเฉลิมมัน คือก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งตอนนี้คุณเฉลิมสุขภาพไม่ดี
อืม
อืม
มันไม่เหมือนดาวรุ่งเมื่อก่อน
อ๋อใช่
แล้วลูกก็สอบตก
อืม
เออ
อ
วันเฉลิมก็สือบตกแพ้ไอ้รัชนก
ม แพ้ก้าวไกล
เออ
ก้าวไกลเยอะมากด้วยอะไรด้วยมันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่าอะไรสำหรับ คน ให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วเขาก็คือแม่ราคาคุณเฉลิมเลยออกมาไง
อ่า อืม
ตกได้แต่อย่าต่ำ
อ
เอ
ตก่
า
อ
แล้วก็ไม่ให้ต่ำ
เออ
เออ
ตกได้แต่อย่าต่ำ
แปลว่า
เออ
แปลว่าเหมือนกับว่าอย่าเหยียบเขา
อ๋อ
ว่าเขาสอบตกแล้วอย่ากระทืบ
อ๋
อย่าไปเหยียบเขาตกก็ไม่เป็นไรสอบ
เออ
อ
ตกได้ไม่เป็นปัญหาแต่อย่าทำให้เขาตกต่ำ
อย่าต่ำ อืม
อย่าดูเขาตกต่ำ
อืม อ
ใช่ไหมืมันก็เลยเป็นที่มาผมก็คิดว่าจริงๆมัน
ม
คือ ทั้งสองครอบครัวนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ผูกพันกันมา
นาน
นาน คือก็พูดกันตรงๆว่าคุณทักษิณมีวันนี้ได้ก็คุณเฉลิมก็ช่วยด้วยแหละเรื่อง
อ่าใช่ใช่
สัญญาณ
ใช่ ไอ้ดาวเทียมอ่า
ดาวเทียมเมื่อก่อนนะตอนเฉลิมคุณเฉลิมเป็นรัฐมนตรีอ่ะ
อ่า
แล้วเขาก็คุณทักษิณอาจจะคิดว่าโอเคผมเขาก็ให้คุณเฉลิมแล้วตอบแทนแล้ว วันที่คุณเฉลิมอยากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเขาก็ให้คุณเฉลิมเป็นรัฐมนตรี
อืม
เออ
มหาดไทยแล้ว
อืม
เออ
แล้วในวันนี้เนี่ยคุณเฉลิมสุขภาพไม่ดีเขาก็ยังให้ปาร์ตี้ลิสต์คุณเฉลิม
ใช
เออ่
เขาก็คิดว่าอย่างนั้นเนี่ยเขาคิดว่าคือต่างคนต่างก็มองคนละมุม
เออใช่ใช่ใช่
ก็เลยเป็นที่มาของมีความรู้สึกว่า กูตอบแทนบุญคุณมึงหมดแล้วแต่เฉลิมมีความรู้สึกกับบุญคุณของกูมึงตอบแทนไม่หมดยังไงก็ตอบแทนไม่หมดที่มึงมีวันนี้ได้มึงรวยขึ้นมานี้เพราะกูอะไรเงี้ยมันก็ในลักษณะเช่นนี้ก็เลยเป็นที่มาของ
เออเออ เออ
อ่า
ความขัดแย้งกัน
ผมเห็นด้วยเลย เลิฟถึงได้เข้าใจแจ๊สดีมากเลยแจ๊สเขารักทักษิณจะตายมีวันนี้เพราะพี่ให้ชีวิตยังให้พี่ได้เลย
อ่า
ครับ
แต่พี่บอกไม่รู้จักผม
อื
<laughs> แล้วส่ง
ม คู่แข่ง
คู่แข่งที่พี่เคยกระทืบเขาให้มากระทืบผม
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เออ
คือ ไอเราจะบอกเราก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัวคุณทักษิณดีพอแต่ว่าก็หลายคนก็พูดแบบนี้ ว่าคุณทักษิณถ้าหากว่าใครไม่มีประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์เขาก็ไม่เห็นคุณค่าแล้วก็พร้อมที่จะทิ้งทันทีเราก็เห็นหลายๆคนอย่างบิ๊กแจ๊สโอเคที่ท่านบรรณวิทย์ยกตัวอย่าง
อืม
ครับ
พี่เขารักกันจะตายแล้วก็ทิ้งอ่ะ
อืมอืม
เอาที่เราเห็นชัดๆหน้าเนี่ยคุณจตุพรพรหมพันธ์อย่างเงี้ย
อันเนี้ยเนี่ยรู้จักทักษิณดีที่สุดไม่มีใครเลย
อันนี้ตายแทนคุณทักษิณได้อ่ะ
เออเข้าคุกมา4 ครั้ง 5 ครั้งอ่ะเออ
แล้ววันนี้ แล้ววันนี้คุณทักษิณใจดีไหมล่ะดูถูกเหยียดหยามเขาเห็นความสำคัญเขาไหม
เออ เออ
ก็หลายๆคน
อืม
ก็คุณทักษิณก็ใช้เฉพาะวันที่เขาได้ประโยชน์จะใช้ประโยชน์
อืมอืม
ก็เหมือนคุณเขาใช้เสื้อแดงอ่ะ
อืม
อืม
วันที่เขาอยากจะกลับบ้านก็อยู่ต่างประเทศ เขาก็ปลุกระดมให้เสื้อแดง เสียงปืนดังเมื่อไหร่เขาจะเดินมานำคนเสื้อแดงใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่
และสุดท้ายก็ไม่ได้นำ
พี่น้องมาส่งผมแค่นี้เดี๋ยวผมไปต่อเองอะไรประมาณนี้
และพอสุดท้ายพอก็ได้มีโอกาสก็มาส่งแค่นี้ไม่ต้องแบกเรือตามผมขึ้นภูเขา
อ่า อะไรประมาณนั้น
และพอวันนี้พอจับมือกันได้กับกลุ่มอนุรักษ์นิยมเพื่อตัวเองได้กลับประเทศได้กูก็ไม่สนใจเสื้อแดงมึงจะว่าไงกูไม่แคร์กูเอาให้กูได้ก่อน
เออ
แต่พอจะเลือกนายกอบจ.ปทุมก็บอกว่าพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้ว
เออ
อะไรเงี้ย
แล้วพอให้สัมภาษณ์ทีไรก็แขวะไปเรื่อยอ่ะ มาจากคณะปฏิวัติบอกเอ๊ะก็กูก็เพิ่งเอามึงกลับมามึงเอากูอีกแล้วมึง
ผลไม้พิษต้นไม้พิษ
ใช่ใช่ใช่
เอากูอีกแล้ว
แต่ก็จับมือกับเขา
เออ
ก็มีวันนี้ได้ก็เพราะคณะประหารนะที่ได้กลับมาได้
เออ ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นสุดท้ายค่ะ
ครับ